สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า ตอนนี้ก็ 6 โมงนะจ้ะ 6 โมงยังอยู่ที่หาดพะยูนนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้ยายโสก็ออกมานั่งกินกาแฟอยู่ระเบียงจ้ะ ระเบียงโรงแรมนะจ๊ะ มานั่งฟังเสียงคลื่นทะเลจ้ะ เสียงคลื่นทะเลแล้วก็เห็นเขาเจ้าเรือประมงเขาเจ้าบ่พี่น้อง เบิ่งเรือประมงเขาเจ้า เขาเจ้าหาปลาเนาะ เต็มทะเลอยู่จ้ะ มีแสงไฟ แล้วก็ฟังเสียงคลื่นทะเลพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนี่ได้คักเด้อ บรรยากาศนี่ได้ โอ้ เนาะ ก็เลยอยากให้พี่น้องมาฟังบรรยากาศนำกันเนาะ เสียงนก เสียงคลื่นทะเลยามมื้อเช้าจ้ะ ตะเว็นก็กำลังสิขึ้นจ้ะ นอนหลับดีคักมื้อนี้ ตื่นขึ้นมาก็สิได้ไปกินอาหารเช้า อาหารเช้าเพิ่นสิมี 6 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง ฮอด 11 นาฬิกาครึ่งเนาะจ้ะ มานั่งกินกาแฟ มาเด้อ มาเด้อ มาพักผ่อนนำยายโสจ้ะ วันพักผ่อนเบาๆ เนาะจ้ะนี่ ใช้ชีวิตให้มันเต็มที่พี่น้อง กาแฟเฮา นี่ หามาแล้ว สู้มาแล้ว เวลาพักเราก็พักจริงๆ จ้ะ พักอีหลีอีหลอเนาะ กินกาแฟ กินกาแฟฟังเสียงคลื่นจ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะนก จ้า หลังจากกินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเนาะ ยายโสก็สิไปนั่งเล่นอยู่สระน้ำจ้ะพี่น้อง เล่นอยู่ถ่ายอยู่สระน้ำพุ้นจ้ะ ไปนั่งเล่นอยู่สระน้ำจ้ะพี่น้อง อุ้ย อากาศดีแฮงพี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮง มา สระน้ำ ไหนไหน อุ้ย เบิ่ง อากาศดีแฮงค่ะ จ้า ตอนนี้พวกยายโสก็เตรียมเช็คเอาท์เนาะจ้ะพี่น้อง เตรียมเช็คเอาท์ไปเกาะเสม็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ นี่ทุกอย่างก็จบแล้วเนาะจ้ะ กับโรงแรมนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันตอนเดินทางเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบจ้ะ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า